สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศกันนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ 27 กันยายน 2568 ครับ เรามาเริ่มกันที่แผนที่อากาศครับในวันนี้นะครับเราเห็นว่าแนวร่องมรสุมพาดผ่านอยู่บริเวณตอนบนของประเทศไทยนะครับก็คือบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ในขณะที่ทางด้านบริเวณ ทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับ มีพายุ โซนร้อนบัวลอยนะครับซึ่งกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยนะครับซึ่งคาดว่าในช่วงต่อไปก็จะเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามแล้วก็ขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนะครับ ประมาณวันที่ 29 กันยายนที่จะถึงนี้นะครับ สำหรับฝนสะสม 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้นะครับเราเห็นว่าฝนส่วนใหญ่ครับก็อยู่บ้างบริเวณทางภาคเหนือนะครับส่วนพื้นที่ที่ฝนค่อนข้างจะมากทีเดียวก็จะเป็นทางด้านตะวันตกของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางด้านภาคตะวันออก ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็เห็นว่าตัวพายุก็จะเริ่มมีอิทธิพลกับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับก็คือจะทำให้บริเวณเก่ามีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับ ในขณะพื้นที่อื่นๆนะครับที่ต้องเฝ้าระวังก็คือทางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งมีฝนเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันและมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้เหมือนกันครับ สำหรับคลื่นลมครับ ในวันนี้นะครับคลื่นลมยังคงเป็นกำลังปานกลางอยู่นะครับ ก็คือบริเวณทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไปมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรนะครับส่วนบริเวณอื่นนะครับมีคลื่นสูงอยู่ในช่วง 1-2 เมตร แต่เมื่อไหร่ที่พายุเข้ามาใกล้มากกว่านี้นะครับโดยเฉพาะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคลื่นลมบริเวณทางฝั่งอันดามันจะสูง 2-3 เมตรนะครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุบัวลอยและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่ 3 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรงบัวลอย บริเวณทะเลจีนใต้ ที่ศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 14.2 องศาเหนือลองจิจูด 114.9 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พายุนี้ครับกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และคาดว่าจะมีกำลังแรงขึ้นอีกจากนั้นจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนในวันที่ 29 กันยายนนี้และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับครับจากอิทธิพลของพายุบัวลอย ส่งผลให้ในช่วงวันที่ 28-30 กันยายนนี้ ร่องมรสุมกำลังแรงจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรง ทำให้ประเทศไทยครับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมาก บางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตามแนวขอบของพายุ รวมถึงด้านรับลมมรสุมในภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขังซ้ำซากครับ ในส่วนของคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยครับ มีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตรครับ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสำหรับเรือเล็กครับ โดยเฉพาะ บริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ 28-30 กันยายนนี้นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศรายภาคครับ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสครับ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ มีฝนฟ้าคะนอง70%เช่นเดียวกันครับ โดยมีฝนตกหนักและมีลมกระโชกแรงบางแห่งครับ อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคกลางครับ มีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับภาคตะวันออกครับ มีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีการกระจาย80%ของพื้นที่ โดยมีอุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ก็จะเน้นทางตอนบนครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดทางตอนบนครับ อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองกระจายครับ80%ของพื้นที่ และอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยมีอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสครับ สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถใช้หมายเลขเหล่านี้ติดต่อเราได้ครับ ทั้งส่วนภูมิภาคและส่วนกลาง ท่านสามารถกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ